ตีติดรับสองครับซุปเปอร์ช่างยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดเลยครับ ใบที่สองยกขึ้นมาโดนครับรับสองไป ครับกับสวัสดีคนดูอีกรอบครับนะครับรอบนี้รอบ64ทีมตัดเข้า32ทีมสุดท้ายนะครับ พบกันระหว่างครับซุปเปอร์ช่างครับ เจอกับเขาสามยอดครับ ซุปเปอร์ช่างนี่ก็ตาช่างครับนี่เสื้อแดงๆอยุธยานี่ครับ จับคู่กับพี่เล็กครับ อ่างทองนะครับ เป็นมือวางให้ซุปเปอร์ช่างครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับดูคู่เด็ดๆครับ ครับเริ่มแล้วครับคู่นี้ครับ ชนะเข้ารอบแพ้ตกรอบครับ พี่เล็กครับเปิดเกมมาก่อนครับคู่นี้ครับตัดนรกครับ ชนะเข้ารอบแพ้ตกรอบครับ นี่สุพรรณนี่ครับน้องเบียร์นี่จับคู่กับ พี่กรอบนะครับเดี๋ยวลุงกรอบนะครับ นี่ครับ สุพรรณเจอกับอยุธยาอ่างทองครับ ยกขึ้นมาลูกนี้สวยครับ พี่เล็กวางได้ดีครับ อ๋อพี่กอบครับวางมาก่อนครับ ครับนี่ครับตาช่างอยุธยาครับตีลูกแรกโดนครับ ครับสโลโมชั่นมาเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่กอบสุพรรณครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับสวยครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับมาดูครับ คู่มันนี่ นี่ครับพี่เล็กครับยกขึ้นมาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ ยกขึ้น มาอีกหนึ่งใบครับหลุดครับ ซ้อมอยู่ทุกวันนะครับ ลุงช่างวิทยาครับตีรับ2ครับ ติดรับ3ลูกนี้ไม่ตรงครับ นี่ครับคู่นี้อายุเท่ากันนะครับนี่ครับเป็นเพื่อนกันครับ ยกขึ้น หมาลูกนี้เปลี่ยนครับ โอ้โหครับหลุดไป2ใบครับ มาดูเบียร์สุพรรณครับนี่ อดีตมือวางแจ็คสุพรรณครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ ตีติดไปครับลูกนี้ครับ แต่ได้แค่แต้มเดียวครับ นี่ครับเต็มเหล็กดีจังครับ ดาช่างวิทยาเหลือใบสุดท้ายครับ นี่ครับซุปเปอร์ช่างนี่ครับคนนี้ครับสปอนเซอร์หลักครับ ยกขึ้น หมาลูกนี้เปลี่ยนครับโอ้โหเปลี่ยนได้ดีด้วยครับตาช่างครับ ลุงช่างอยุธยาครับ เบียร์เขาสามยอดยกขึ้นหมาลูกนี้ตีเป้าออกเก็บ3คะแนนเลยครับ2หรือ3ครับน่าจะ2ครับ ครับเขาสามยอดขึ้นนำไปก่อนครับ2-0ครับ กอบสุพรรณก็เป็นฝ่ายเปิดเกมโยนแก่นขึ้นมาครับลูกนี้ครับ ครับนี่เป็นรายการของเปตองสัมพันธ์นะครับจัดโดยพระนครศรีอยุธยานะครับเทศบาลพระนครศรีอยุธยาร่วมกับเพจเปตองชาติไทยครับ ครับรายการนี้ครับเงินรางวัลรวม 8,000 ครับแต่วันนี้ทีมมาเยอะครับนะครับ41 ทีมครับ น้องโจเปตองชาติไทยครับบอกบวกเพิ่มให้อีก 2,000 ครับเป็น 10,000 ครับวันนี้ครับชิงเงิน 10,000 บาทครับ ลุงช่างวิทยายกขึ้น มาลูกนี้ใส่ขาวสิครับมาแล้วครับลุงช่างครับ ยกขึ้น มานี่ครับตีติดเลยครับลุงช่าง ครับเขาสามยอดก็ส่งพี่กอบมาวางอีกหนึ่งใบเปลี่ยนอีกแล้วครับ โอ้โหครับลูกวางนี่นิ่มจริงๆครับพี่กอบครับ ครับซุปเปอร์ช่างครับนี่ครับ ตีไปโม้ไปครับ แต่แม่นนะครับในลุงช่างนี่ไม่ธรรมดาครับ ยกขึ้น มาลูกหนีใส่คาอีกแล้วครับ ดูครับ ยกขึ้นมาลูก หนีครับดีไม่ติดคาที่ครับ ครับเขาสามยอดก็ส่งลูกกรอบครับเข้ามาวางอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้น มาลูกนี้เปลี่ยนทุกใบครับลุงกรอบครับ ตีได้ตีไปครับ นี่ก็เป็นอาวุโสคู่ปรับกันครับนะครับ เก๋าสุพรรณเจอกับเก๋าอยุธยาครับ ดูครับ ห้อยพระทีเป็น10 องค์ครับตาช่างครับ ยกขึ้น มาลูกหนีครับเขี่ยเฉยๆครับ โอ้โหครับงานหนักครับ โดนลูกตือของสุพรรณเข้าไปครับเหนียวหนึบเหนียวแน่นครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับเทศบาลนครศรีอยุธยาครับนำโดยว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพโกศลกุลนะครับ นายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาครับท่านรองสุวัฒน์สัพโกศลกุลครับ รองนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยานะครับ ร่วมกับเพจเปตองชาติไทยครับจัดแมตช์อย่างนี้ขึ้นมาครับโอ้โหครับแก้ตัวได้ครับพี่เล็กครับ ขึ้นมาเปลี่ยนครับ แต่มาทางด้านสุพรรณบุรีครับนี่ครับเขาสามยอดครับ เบียร์สุพรรณบุรีครับ เข้าวงมา ยกขึ้นหมาลูกนี้ครับ ตีได้แรงครับ ต่ำแต่โดนครับ ยกขึ้น นี่ครับ ไปลั่นลูกตัวเองออกครับ นี่ครับ ปีเล็กครับ ยกขึ้น หมาลูกนี้ตีเปลี่ยนครับเอาครับ ตัดแต้มเลยฮะ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับ เสียอยู่1ครับ ตีสวนเลยหรือเปล่าครับเบียร์สุพรรณบุรีออกข้างไปนิดเดียวครับดูครับ โอ้โหลูกนี้ตรงติดแน่นอนครับ นี่ครับ เอาครับ ตีอีกหนึ่งใบเคขวยครับเบียร์สุพรรณ ครับลูกนี้เต็มเหล็กครับ นี่ครับ ตีรับเท่าไหร่ครับ ตีรับ2ครับ โอ้โหแต่โซนห่างฮะ พี่เล็กวิทยาก็ น่าจะตีหรือจะวางครับดูท่าแล้วน่าจะตีครับตีโดนรับ2ตีติดรับ3โดนครับ ได้แค่2ครับ ครับสกอร์เลื่อนเป็น2-2ครับ แต่ช่างครับเป็นฝ่ายได้แต้มเปิดเกมมาก่อนครับโดยพี่เล็กนี่ครับ โอ้นี่ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์ทั้งคู่ครับ นี่เขารุ่นเดียวกันนะครับกับลุงช่างนี่ครับพี่เล็กครับ ยังรอเหลาอยู่เลยครับยกขึ้น มาลูกนี้สวยครับ เดี๋ยวรอบ32ทีมสุดท้ายนี่เดี๋ยวได้ดูทีมชาติเล่นครับวันนี้ทีมชาตินี่ โอ้โหครับทั้งเยาวชนทีมชาติทั้งทีมชาติชุดชิงแชมป์เอเชียนี่มากันเยอะครับ น้องเกตชุมพรพี่ยศทอครับ น้องโบกี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ โอ้โหเมื่อกี้พี่กอบขึ้น3ใบเปลี่ยน3ใบครับ สุพรรณบุรีครับเขาสามยอดส่งน้องเบียร์ครับเขาวงมาลูกนี้ยกขึ้นมาต่ำครับ ใบที่2ยกขึ้นมาโดนครับรับ2ใบ เดี๋ยวรอบลึกๆครับเดี๋ยวน้องโจ้มานะครับรอบลึกๆครับน้องโจ้ติดภารกิจอยู่นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ ยังไงครับเดินลำดำมามองครับ ยังไม่ตีครับเขาสามยอดครับ สุพรรณบุรีวันนี้มาหนึ่งทีมครับ ขอบคุณเขาสามยอดด้วยลูกนี้เปลี่ยนครับ โอ้โหอย่างนี้ยังไม่พอใจครับ ถ้าไม่มีพระตีไม่โดนครับตาช่างบอกครับ นี่ครับเสื้อตาช่างอยุธยาครับ ตัวตึงเลยครับตัวนี้ฮะ ไปที่ไหนครับไปที่ไหนครับ วุ่นวายที่นั่นครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คารับสองเลยครับตาช่างครับ ยกขึ้น มาตีทีเดียวสองใบเลยครับตาช่าง เสียสองอยู่ครับ ขึ้นมาคุมโซนอยู่ตรงไหนครับ ยกขึ้น มาลูกหนีจะซบครับ ตบตูดตัวเองเลยครับพี่กอบครับดูครับ นี่ครับใจคอกะจะซบครับนี่ครับแต่มันไม่ซบครับ น้องเบียร์เหล็กหนึ่งใบในมือครับ น่าจะต้อง จะตีเลยหรือวางครับ ดรอปขึ้นมาลูกนี้นี่ เปลี่ยนครับ ก็จะยัดใส่ลูกคู่นั่นเก็บสองเลยน้องเบียร์ครับแต่ลูกมันดันไปลั่นครับ ได้แค่หนึ่งคะแนนนะ โอ้โหแต่ว่าตาช่างตีสองใบรับสองครับ นี่ครับเดินมาครับ ค่อยๆเอื้องเดินมาครับเข้าวงมาครับ ตีโดนรับ หนึ่ง ตีเปลี่ยนครับใบนี้ครับยกขึ้น มาลูกนี้โอ้โหตาช่างจะตีสองใบครับ ถ้าลั่นออกคู่นี้ได้สองเลยครับลูกนี้ครับยกขึ้น มานี่ครับเกือบไปครับ สองหรือยังครับ ตีโดนรับสองครับลูกนี้ครับพี่เล็กครับ ยกขึ้นมาใส่คารับ3เลยครับโอ้โห ครับซุปเปอร์ช่าง นี่ครับ ยกขึ้นมานี่ครับโชคดีครับไปลั่นลูกตัวเองนะอยู่เลยครับ สกอร์เลื่อนเป็น5-2ครับ โอ้โหเลยครับ โยนแก่นนู่นเลยครับขึ้นไปติดเส้นเลยครับ ครับอย่างนี้ก็สุพรรณบุรีครับเสาสามยอดครับสามารถจับแก่นวางได้นะครับโยนแก่นฟาวครับ เลือกระยะที่จะเล่นครับโอ้โหตาช่างก็ ขึ้นแต้มไม่ถูกครับเลข5เขียนยังไงครับ ครับพี่เล็กอยุธยาครับเปิดเกมมาก่อนครับลูกแรกครับอยู่ตรงไหนฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับอยู่ด้านข้างซ้ายมือครับ สุพรรณบุรีก็ยังไม่ตีครับเขาสามยอดครับส่งพี่กอบมาวางก่อนครับ ขึ้นสู้ครับลูกนี้ครับมีโอกาสเปลี่ยนสูงครับ พี่กอบ ยกขึ้นมาลูกนี้นิ่มๆครับเปลี่ยนครับ ลูกวางพี่กอบนี่ครับ ถือว่า ใช้ได้เลยครับ เป็นคนที่วางนิ่งมากครับ ครับลูกช่างอยุธยาครับ เดินเข้ามาดูก่อนครับลูกไหนฮะ ตีโดนรับ1ครับตีติดรับ2ครับซุปเปอร์ช่างยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดเลยครับ ครับ ยิ่งตียิ่งแม่นครับตาช่างนี่ครับตีตกหน้าเกี่ยวติดเลยครับ2คะแนนครับ ครับตาช่างตัวตึงแต่เก่งครับอ้าวโหมี FC ตาช่างครับน้องไก่วิทย์ครับ นี่ครับเดินมาเสื่องๆครับ แต่พิษรอบตัวครับมีแต่ช่างนี่ครับ หรือลุงช่างอยุธยานี่ครับ ไม่ว่าไม่ที่ไหนอย่าให้แกรู้นะครับแกไปหมดครับ ยกขึ้นมาลูกหนีใส่คารับ3ครับ <laughs> ดูครับพิษรอบตัวจริงๆฮะดูครับไม่เชื่อดูครับ ยกขึ้น มาลูกหนีรับ3ครับ นี่มี FC ตาช่างด้วยครับ งานหนักของสุพรรณครับ คนนี้ก็ไม่ยอมครับเหนียวหนึบเหลือเกินครับนี่ครับขึ้นมาเปลี่ยนครับ ดูครับดูขึ้นครับไซส์มาเลยครับ นี่ครับสู้เต็มตัวครับ เปลี่ยนครับ ครับมาอีกหนึ่งรอบครับตาช่างครับ ตีโดนรับ3ตีติดรับ4ครับลูกนี้ครับยกขึ้น มาลูกนี้ตีเขี่ยได้3คะแนนครับตาช่าง100% เลยครับไม้นี้ครับ บอกแล้วอย่าประมาทครับตาช่างนี่ครับ เขาสุพรรณบุรีเขาสามยอดครับ นี่ เป็นชมรมของเฮียลอกนะครับเฮียลอกนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านครับที่สนับสนุนเด็กๆนะครับ ยกขึ้น มาลูกนี้เปลี่ยนครับเข้าง่ายเหลือเกินครับสุพรรณบุรีครับ น้องเบียร์นี่อดีตครับ เป็นมือวางให้ของน้องแจ็คสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้น้องแจ็คก็ ติดทีมชาติไปแล้วครับนะครับน้องเบียร์นี่น้องกันนี่ครับ น่าจะอยู่รุ่นเดียวกันครับ ครับพี่เล็กอยุธยายกขึ้นมาใส่คารับ4เลยโอ้โหซุปเปอร์ช่างครับ ดูครับ อายุเยอะแล้วแต่ลูก ตีนี่ไม่เยอะเหมือนอายุนะครับสลับเลยครับ โอ้โหมาทั้งทีมครับ ไม้นี้เสีย6ไปนี่ครับเขาสามยอดยุ่งครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ออกเสีย4อีกโอ้โหน้องเบียร์ อันตรายครับแบบนี้ครับ นี่ครับกะจะ ดรอปยัดเข้ามาชนครับแต่ตัดแต้มไม่ได้แถมลูกตัวเองออกไปด้วยนี่ครับ เสียอยู่4ครับ ลูกนี้อยู่ตรงไหนก็โดนครับถ้าขึ้นมาตัดนี่ ยกขึ้น มาลูกนี้เอาครับ โอ้โหตีโดนรับ4ครับตีติดรับ5เกมเลยครับ ซุปเปอร์ช่างนี่ต้องการแค่6ครับ ถ้าลูกนี้ติดมาคือสวัสดีครับเลยนะฮะ มาดูครับพี่เล็ก อยุธยา ยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดครับ5คะแนนครับ เป็น10ครับ ยังไม่เกมครับโอ้โหพี่เล็กขึ้นมาก่อนครับ
ติด
ตีติด5ใบเลยครับซุปเปอร์ช่างครับ โหดแท้ โอ้โหครับ บอกแล้วทีมนี้ประมาทไม่ได้ครับซุปเปอร์ช่างหรือตาช่างนี่ครับตัวตึงอยุธยาครับ อย่าให้รู้ไม่ที่ไหนครับตาช่างไปหมดครับ ถ้าไม่ออกเล่นเปตองนี่ครับบอกได้เลยว่า ซื้อรถเฟอร์รารี่ได้หลายคันแล้วครับนะครับ อย่าให้รู้นะครับตรงไหนมีแข่งแต่ช่างรู้นี่ไปทุกที่ครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่รักเปตองอีกหนึ่งคนนะครับ เล่นมานานครับนี่ลุงช่างเนี่ยครับ เมื่อก่อนเป็นอดีตนักตะกร้อนะครับลอดห่วงครับ ตอนนี้ลอดห่วงไม่ได้ครับหันมาเล่นเปตองแล้วครับ ครับดูเหมือนไม่มันคู่นี้ครับแต่ตีกันยิ่งกับทีมชาติอีกครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับรอบหน้า32ทีมสุดท้ายนี่ได้ดูของดีของเด็ดแน่นอนครับ ยกขึ้นมาเบียร์สุพรรณบอกอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ตรงไหนลุงช่างครับตีโดนครับขอคืนบ้างครับ โอ้โหขึ้นแท่นไปแล้วครับ ซุปเปอร์ช่างครับ10-2ครับ พี่เล็กยกขึ้นมาลูกนี้สบายสบายครับ โอ้โหงานหนักของสุพรรณบุรีครับเขาสามยอดนี่ครับ เจอดอกเมื่อกี้เข้าไป5คะแนนครับ เบียร์สุพรรณยกขึ้นมาลูกนี้ผิด ทำไมแต่ช่างตีสไลด์โดนครับเบียร์บอกทำไมตีเราตี ดันกระโดดข้ามครับ ครับตีหนึ่งใบครับ เขาสามยอดยกขึ้นมาลูกนี้ข้ามหัวโอ้โหเอวังนะประการเช่นนี้ครับไม่น่าจะรอดครับ เดี๋ยวดูพี่กอบครับ ลูกนี้ก็ต้องสละเรือครับ ตีลูกแจ็คหรือลูกเป้าครับ ขึ้นไปนี่โดนแน่ครับพี่กอบ ทางรอดสุดท้ายครับ ตีแน่นอนครับยกขึ้นมาลูกนี้ตีเป้าออกเฉยเลยครับโอ้โห น้ำลายหกครับตาจ้างดูมองมือหนึ่งทียกขึ้นมาลูกนี้ต่ำกระโดดกัดเป้าออกครับ โอ้โหรอดไปครับสุพรรณบุรี ตาช่างนี่เคาะลูกเลยครับ น้ำลายหกครับ ครับพี่เล็กอยุธยาครับยังไม่เกมครับเมื่อกี้นี่ยืนแอคแล้วครับกะสบายแล้วครับถ้าตีเป้าไม่โดน2ลูกนี่ครับ ครับแต่ก็ยังนำอยู่ครับตาช่าง ซุปเปอร์ช่างครับนะครับ ครับมีช็อตเด็ดๆให้ดูครับ ถึงหน้าตานี่ไม่มีใครรู้จักครับแต่การเล่นนี่ดุดันครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับ พี่เล็กอยุธยาครับยกขึ้น มาลูกนี้ตกน้ำครับ ของแท้ครับของแท้ครับตาช่างนี่ครับ ผมบอกแล้วสนามของเพจเปตองชาติไทยตรงนี้ครับจำไว้ดีๆนะครับว่า ไม่ได้เล่นง่ายครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับโซนฝั่งทางขวามือของท่านเนี่ยครับแข็งโป๊กครับ พี่การเอาเกลือโรยไปแค่10 กว่าถุงเองครับนะครับสนามเดียวครับยกขึ้นมาลูกนี้นี่ครับพี่กอบ ไม่ไปตามพี่เล็กครับ ถ้าออกขวาไปนี่ครับเลี้ยวลงน้ำแน่นอนนะ พี่กอบนี่รู้เลยครับออกซ้ายไว้ก่อนครับ ครับพี่เล็กอยุธยาครับซุปเปอร์ช่าง แก้ตัวได้ไหมครับ ยกขึ้น มาลูกนี้เปลี่ยนครับ โอ้โหงงครับโดนอะไรฮะ พี่เล็กนี่ลูกวางดีครับตีตามแม่นด้วยครับ ใครเจอทีมนี้ครับอย่าประมาทนะครับ2 เท่าครับ ยังไม่ตีครับเขาสามยอดส่งพี่กอบมาวางอีกหนึ่งใบเปลี่ยนหรือยังครับ แล้วช่างบอกใจเย็นๆเล็กใจเย็นๆเดี๋ยวขึ้นอีกหนึ่งใบครับ ยังไม่ตีครับ สั่งให้พี่เล็กวางมาก่อนครับ พี่เล็กอยุธยายกขึ้น มาลูกนี้เปลี่ยนครับ โอ้โหนี่ครับอ่านเกมเหนียวหนึบครับ อ่านซื้อ ความผิดพลาดของน้องเบียร์ครับ เบียร์ผิดเมื่อไหร่แต่ช่างสวนเมื่อนั้นเลยฮะ เบียร์สุพรรณยกขึ้นมานี่ครับ โอ้โหตรงครับแต่มันไม่สไลด์ให้ครับน้องเบียร์ครับ หมายที่สองครับเบียร์สุพรรณยกขึ้นมาออกข้างครับ ลูกเกมด้วยครับ นี่ครับถือว่าซุปเปอร์ช่างนะครับ อ่านเกมซื้อความผิดพลาดได้สำเร็จครับ2ใบครับ นี่ครับแท็กมือกันใหญ่เลยครับ บอกแล้วครับตัวตึงอยุธยาครับตาช่างนี่ครับ เรื่องประสบการณ์อ่านเกมนี่เขา อาทิตย์ไหนไม่ได้ออกไปเล่นนะครับนอนไม่หลับครับลุงช่างบอกพี่กอบยกขึ้น มาลูกนี้กะจะลากเป้าครับ เอาครับเกมอยู่ครับ ขอบคุณเทศบาลพระนครศรีอยุธยาครับนำโดยว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพปโกศลกุลครับ นายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาครับกับ ที่ โอ้โหเกมครับ